วิ่งไปทำไมครูเกิลวิ่งไปทำไม วิ่งไปทำไมให้มันเหนื่อย ฮะ วิ่งไปทำไมลูก ค่ะ เศรษฐกิจแบบพอเพียงนะคะ ปุ๊กว่าชีวิตของปุ๊กนะ มี มีความสุขนะ ชีวิตแบบพอเพียง กล้วยก็ให้ผลผลิตนะคะ มาแล้ว มาแล้ว ไปไหนมา ครูเกิลไปไหนมา วิ่งไปวิ่งมาได้นกไหมลูก หืม แม่บอกให้จับนกมา ข้ามสะพาน อืม ฉลาด อันนี้ ข้ามสะพาน เรานั่งดูน้ำกันดีกว่า ดูน้ำสวยมาก ไม่ลงไปแล้วลูก อุ้ยหัวหาย อ่ะ ดูเกิลดูนะ นู่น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  เจอปะ เจอไหม เจอไหมลูก เจอเปล่า <laughs> ไม่เจอเหรอ แม่ก็ว่าอยู่ตรงเนี้ย มีไหม โอ้โห งมอะไรมาให้แม่ อย่างมหอย งมหอยมาให้แม่ อุ้ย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  งมอะไรมาให้แม่ ฮะ ไป ไปดูใหม่ดิ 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 เอาลงตุ่มไปแล้วอะ เอาดูสิ <laughs> เขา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 ไอ้นี่มองปุ๊กนะว่าปุ๊กจะแกล้งเขาไหม อะไรลูกอะไร โอ้โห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  เก่งจังเลย ครูเกิลเก่งมากเลยครับ ไหนล่ะ เห็นปะ เอ้าไม่ลงแล้วลูก ฮะ โอ้โหเก็บหญ้ามาให้แม่ด้วยโอ้เก่งมาก มันเริ่มรู้แล้วครูเกิลมันเริ่มรู้แล้วว่าปุ๊กแกล้ง เอาไม่ลงล่ะ หนูไม่ลงละครับ แต่หนูไม่ลงละครับ อุ๊ยอะไรนะเกิล นู่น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  อะไรวะ ว้า มาได้เรื่องเลยอ่ะ ครูเกิ้ลมาได้เรื่องเลย ไม่ลงแล้วลูก เอาอะไรมา เดี๋ยวดูสิไหนดูสิอุ๊ยพูดผิดพูดถูก เดี๋ยวแม่เอาเอาไอ้นี่ก่อน อะไรเนาะ หาอะไรให้ครูเกิลเล่นดีเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ไป ดินไม่ค่อยมีเลยลูกครูเกิล เก่งมากครับ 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 เก่งมากเลยครับ ไปหยิบมา ไปเอามาครับ เร็วๆลูก น่ะลอยแล้วลอยแล้ว เห็นไหม มันลอยแล้ว ถ่ายนกนกบิน กูเกิลมันลอยแล้วลูก เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ นี่ลูก นี่ นี่นี่แหละลอยอยู่นี่ลูกแล้ว หนู กูเกิล เนี่ยเนี่ยน่ะ เร็วเร็วเร็วน่ะ เหนื่อยยังครับ เหนื่อยยังครับ ฮะ เหนื่อยยังครับ ไปดูดิ เหนื่อยยังครับ <laughs> คงจะคงจะเหนื่อยแล้วคงจะเหนื่อยแล้วแล้ว เราก็เปลี่ยนอันมั้ง เราเปลี่ยนอันมั้ง เราก็ลอย อ๋อไม่เห็น เหนื่อยยังลูก เหนื่อยยังครับ หมดแรง หมดแรง หมดแรงแล้วหรือกูเกิลหมดแรงแล้วเหรอลูก ไปเอามาให้แม่ก่อน ไปเอามาให้แม่ก่อน นะอันนั้นนะลูกไปโดดตุ้มน่ะน่ะนู่น ไป เร็วไปเก็บมาขยะเก็บขยะมา น่ะเร็ว อ๋อไม่ไปอะ ไปเก็บมาอันเดียวลูกอันเดียว อันเดียวเลิกเลย อันเดียวเลิกเลยอันเดียวเลิกเลย น่ะอันเดียวเลิกเลย อันเดียวเลิกเลยลูก <laughs> เออเก่งจริงๆเลยลูกแม่เอ้ย เออ เก่งไหมเหนื่อยก่อน เหนื่อย <laughs> เหนื่อยก่อน เหนื่อยพักก่อนลูกนะ พักก่อนนะครับ พักก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามเกิ้ลนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ